กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ Raw วันที่ 16 พฤษภาคมปี 2022 นะครับวันนี้เนี่ยเรื่องที่น่าสนใจใน Raw นะฮะจะมีการเจอกันของ Bobby Lashley กับ Omos นะครับทั้งคู่เนี่ยจะเจอกันในกรงเหล็กรวมทั้งโคดี้โรสนะฮะที่ออกมาท้าทายเซธโรลินหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยถูกลอบทำลายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็การหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งนะครับของ Raw Women Champion เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะก็มาติดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วย MVP บอกว่าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Monday Night Raw วันนี้ทุกคนจะได้เห็นความตื่นเต้นอย่างแท้จริงชายร่างยักษ์คนนี้เนี่ยจะจัดการคู่ต่อสู้ของเขาในกรงเหล็ก ชายผู้ที่ใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าน่ากลัวกว่าโอโมส ฉันหวังว่าบ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยจะสู้ได้บ้างนะถ้าหมอนั่นเนี่ยมันเป็นลูกผู้ชายพอ เรามาดูกันเถอะว่าโอโมสเนี่ยจะกระทืบแลชลีย์จนกดนับ3หรือทรมานเขาจนกว่าจะกรีดร้องและยอมแพ้หรือว่าโอโมสเนี่ยจะปีนออกไปจากกรงนี้และคืนนี้บ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยจะเละเทะยิ่งกว่าในค่ำคืนของ WrestleMania Backlash ยุคของ Almighty เนี่ยจบลงแล้ว คู่แรกนะครับแมตช์แบบกรงเหล็กบ๊อบบี้แลชลีย์เจอกับโอโมสนะครับตัวแมตช์ค่อนข้างน่าเบื่อครับทุกคนทั้งที่เป็นแมตช์กรงเหล็กนะคือด้วยความที่ยังไงสุดท้ายโอโมสมันก็ปล้ำได้ไม่ดีนะครับมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการแหกปากของเจ้าตัวนึกออกไหมครับในด้านของบ๊อบบี้แลชลีย์เองก็ทำอะไรได้ไม่มากนะเพราะว่าต้อง sell ท่าอย่างหนักเพื่อให้โอโมสมันดูแข็งแกร่งทุกคน ด้วยเงื่อนไขนี้นะฮะมันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาค่อนข้างน่าเบื่อตอนจบโอโมสโยนแลชลีย์ทะลุกรงเหล็กนะครับทำให้ขาของแลชลีย์เนี่ยถึงพื้นก่อนและเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาคู่2นะครับเทลลี่เจอกับมุตฟาอาลี ก่อนเริ่มแมตช์เนี่ยเทลลี่บอกว่า ฉันเกือบลืมไปแมตช์นี้เนี่ยจะเริ่มโดยมีกรรมการพิเศษเป็นคนที่ฉันไว้วางใจ The Miz และถึงแม้จะเป็นแบบนี้เนี่ยแต่มันก็มีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องอยู่ดีอาลีนายไม่ควรจะได้เจอกับแชมป์อย่างฉันในตอนนี้ เพราะฉันเนี่ยเตรียมสิ่งที่เหนือความคาดหมายไว้ให้นายแล้วนายจะต้องเจอกับเวียมาฮาว แมตช์ถูกเปลี่ยนเป็นเวียมาฮานเจอกับมุตฟาอาลีนะครับแมตช์นี้เนี่ยในแง่ของการปล้ำ ไม่ดีเท่าไหร่ทุกคน แต่ว่าอาลียังคงทำให้มันน่าสนใจเล็กๆได้นะครับ โดยการที่เจ้าตัวเนี่ยพยายามสู้อย่างหนักและโดนสวนกลับโดยการถีบหนักๆ การชกหนักๆเนี่ยมันทำให้ตัวแมตช์ดูน่าสนใจขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยแมตช์นี้คือการที่เดอะมิดพยายามแกล้งอาลีมากกว่าครับ ก็เลยกลายเป็นแมตช์เนื้อเรื่องที่ไม่ได้มีการปล้ำอะไรมากมายนักนะครับ ก็ถือว่าการแกล้งแล้วก็การปล้ำเนี่ยอยู่ในจังหวะที่ค่อนข้างโอเค ตอนจบนะครับเวียเนี่ยใส่ Silver Claw Clutch เอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยเวียจะมากระทืบต่อนะครับ แต่ว่า พ่อลูกมิสริโอเนี่ยออกมาช่วยเอาไว้ แต่ภาพมาที่เบกกี้ลินกับอดัมเพียสนะครับเบกกี้บอกว่า ฉันเห็นซาชาแบงก์กับเนโอมิเนี่ยเก็บกระเป๋าเดินออกไปจากตึกแล้ว พวกเขาไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย Six Pack Challenge ไม่ต้องมีแล้วดิ นายก็แค่ให้ฉันเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง เพราะว่าฉันคือแชมป์ที่ยอดเยี่ยมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน อดัมเพียสบอกว่า ผมกำลังคิดอยู่ในเรื่องนั้น ยังไงก็ตามเราต้องมีคู่เอกในคืนนี้ เอางี้ก็แล้วกัน เธอจะต้องเจอกับอาสึกะในคืนนี้ ผู้ชนะจะได้เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง และนั่นเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการ ตัดภาพมาคู่ 3 นะครับริดเดิลเจอกับจิมมี่อูโซ ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคนะ ทุกคนทำให้เห็นถึงความได้เปรียบอย่างชัดเจนในด้านของดีอูโซ เนื่องจากวันนี้เนี่ยแลนดี้ไม่ได้มาด้วยนะครับริดเดิลจึงโดนลุมอย่างหนักหน่วง จังหวะฉวยโอกาสมีให้เห็นตลอดนะครับ ตัวแมตช์เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความใจสู้ของริดเดิลแต่ว่าในด้านของอูโซเนี่ยก็แสดงความเป็นทีมเวิร์กเป็นหลักนะครับผมตอนจบเนี่ยเจโดนไล่กลับไปหลังฉากนะครับริดเดิลรวบกดจิมมี่เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ลีฟมอร์แกน AJ Styles แล้วก็ฟินบาเลอร์นะครับ AJ บอกว่า ฉันรู้ว่าเธอเนี่ยมีปัญหากับเรียริปลีย์ฉันอยากจะให้พวกเราเนี่ยร่วมมือกัน เราต้องมีแผนรับมือในการสู้กับ Judgment Day ฟินบาเลอร์บอกว่าใช่เลย ถ้าพวกเราไม่ร่วมมือกันเนี่ย พวกมันจะจัดการพวกเราทีละคน เธออยากจะมาร่วมกับพวกเราไหมลีฟมอร์แกนบอกว่าฉันยังไม่รู้นะ ขอคิดดูก่อน ตัดภาพมาที่ Judgment Day นะครับเดเมียนพีทบอกว่า พวกนายยังไม่เข้าใจอีกใช่ไหม พวกนายควรจะให้ความนับถือและความเคารพกับ Judgment Day พวกนายจะต้องจำใส่หัวไว้ว่า พวกเราจะต้องได้ในสิ่งที่ต้องการ และถ้าพวกนายทำตัวเป็นฮีโร่ พวกนายจะได้รับบทเรียนที่เจ็บปวด เรียริปลีย์บอกว่าฉันสนุกตลอดเวลาที่พวกเราได้จัดการทุกอย่างที่ลุกขึ้นมาต่อต้าน ฉันจะไม่ทำพลาดแบบในอดีตอีกแล้ว และจะไม่มีอะไรมาเหนี่ยวรั้งฉันได้อีก เอชบอกว่า พวกนายต้องเลิกทำตัวเป็นพวกกระจอกและเข้าร่วมกับพวกเรา พวกเรามีทั้งความสามารถและความตื่นเต้น Judgment Day มีพลังมากมาย จงรับมันไป หรือพวกนายจะใช้ชีวิตแบบกระจอกต่อไปก็ได้ พวกนายเห็นสิ่งที่พวกเราทำกับลีฟมอร์แกน ฟินบาเลอร์ AJ Styles พวกนายก็รู้ว่ามันเป็นยังไง พวกนายต้องร่วมกับพวกเรา ใครก็ตามใน WWE ที่ต้องการยกระดับตัวเองขึ้นไป ต้องเข้ามาให้ฉันเป็นคนนำทาง ไม่แน่ คนคนนั้นอาจจะเป็นนายก็ได้นะ AJ สิ่งต่างๆที่นายผ่านมาทั้งฝีมือและความเป็นผู้นำ นายพยายามที่จะทำให้คนเนี่ยประทับใจ ฉันเข้าใจในตัวนาย ฉันก็เคยทำแบบนั้นเหมือนกัน นายคิดว่าความทุ่มเทจะเติมเต็มนายแต่ไม่เลย พวกเขาสาแก่ใจและพวกเขาก็จะทิ้งนายไป AJ มันยังไม่สายไปที่นายจะเข้ามาร่วมกับพวกเรา มุ่งสู่จุดสูงสุดไปด้วยกัน มันยังไม่สายที่พวกนายจะเลือกและตัดสินใจมาอยู่เคียงข้างพวกเรา เพราะไม่อย่างนั้นพวกนายจะโดนจัดการครั้งแล้วครั้งเล่า ก็แล้วแต่พวกนายจะเลือกก็แล้วกัน แต่ภาพมาคู่ 4 นะครับ AJ Styles ฟินบาเลอร์เจอกับ Los Lotharios นะครับ ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคนะ ไม่แย่เน้นไปในความเป็นทีมเวิร์คของ AJ แล้วก็ฟินนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้มี double team อะไรมากมายอ่ะ แต่ก็เป็นการใช้ท่าเหมือนกัน เป็นท่าที่ต่อเนื่องช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการบิวอัพที่ออกมาดูดีแหละ ตอนจบนะครับฟินเนี่ยใส่ Coup de Grâce กดนับ 3 เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่เควินโอเว่นกับ Alpha Academy นะครับ แชดเกเบิลบอกว่า เราเนี่ยได้ผลลัพธ์จากแลบมาแล้ว เราจะได้ฉีกหน้ากากของมันสักทีว่ามันคืออะไรอัส และมันจะได้กลับไปถือกีตาร์ของมัน เควินโอเว่นบอกว่าไหนเอาผลมาดูสิ ผลการประมวลถูกตัดออก เพราะว่าตัวอย่างที่เอามาคือ barbecue sauce อย่างนั้นเหรอ พวกนายทำบ้าอะไร พวกนายส่ง barbecue sauce ไปที่แลบตรวจเนี่ยนะ ฉันจะล็อกซี่โครงของพวกนายออกมาแล้วทาด้วยซอสแม่งเลย ไอ้ผลตัวนี้มันใช้อะไรไม่ได้ นายควรจะเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลก แต่อะไรอัสทำให้นายดูเป็นคนโง่ แชดเกเบิลบอกว่าชูสสัปดาห์หน้าเนี่ย ฉันจะหาผลตรวจมาอีกรอบหนึ่ง และสัปดาห์นี้เนี่ยฉันจะออกไปอัดมันเอง แต่ภาพมาคู่ 5 นะครับอเล็กซ่าบลิสเจอกับซอนยาดิเวล ตัวแมตช์ค่อนข้างแย่เลยทุกคน ซอนยาอัดยาวๆเกือบจะทั้งแมตช์นะครับ และอเล็กซ่าบลิสเนี่ยโต้กลับทีเดียวแล้วก็ชนะไปเลย คือสเกลพลังค่อนข้างต่างจากสัปดาห์ที่แล้วมากๆ แบบเกินไปมากๆนะครับ ตอนจบเนี่ยอเล็กซ่า DDT เอาชนะไปได้ แต่ภาพมาที่โคดี้โรสเปิดตัวออกมานะครับ โคดี้โรสบอกว่า ฉันได้ยินมาว่าวันนี้เนี่ยเซตไม่ได้อยู่ที่นี่ และฉันถูกล้อมรอบด้วยผู้คนที่น่ารักจากเวอร์จิเนีย แต่ว่านะ ฉันรู้ว่าเซตมันดูโชว์อยู่ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ฉันพยายามที่จะก้าวข้ามมันไปและไปทำอย่างอื่น แต่เซตกลับมาราดน้ำมันใส่ฉันอีกครั้ง นายบอกว่าฉันเอาทุกอย่างไปจากนาย ฉันเลยต้องรู้ให้ได้ว่าฉันเอาอะไรไปจากนาย สปอตไลท์งั้นเหรอ ชัยชนะงั้นเหรอ นายไม่ได้เสียอะไรไปสักอย่าง นายเอาแต่แต่งตัวโง่ๆและตกต่ำลง นายแค่พยายามจะลากฉันลงไปด้วย ในปี 2012 เนี่ย นายปรากฏตัวใน The Shield แค่ไม่กี่เดือนนายก็เป็นแชมป์ tag team และแค่ไม่กี่ปีเนี่ยนายก็ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ WWE นายก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดอย่างง่ายดาย แต่ฉันเนี่ยต่างออกไป ฉันไม่ได้ชนะ ฉันพ่ายแพ้ ฉันล้มลุกคลุกคลาน และที่สำคัญฉันถูกฝัง นายเรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย ทั้งการทำให้คนรัก การทำให้คนเกลียด แต่การไม่ยอมแพ้นั่นคือสิ่งที่ฉันเรียนรู้ จนฉันกลายเป็น American Nightmare แต่เซธ นายอับอายใช่ไหม หลังจากที่แพ้ไปถึง 2 ครั้ง แต่นี่คือโอกาสที่ 2 ของฉัน ทุกคนในโลกใบนี้ต้องการโอกาสครั้งที่ 2 เซธถ้านายพยายามที่จะทำลายโอกาสครั้งที่ 2 ของฉัน นายจำเป็นจะต้องฆ่าฉัน และฉันจะให้โอกาสนั้นกับนาย ฉันเคยบอกไปแล้วว่าฉันไม่เคยเกรงกลัว ฉันไม่เคยหลีกหนี ฉันจะเผชิญหน้ากับทุกอย่าง เพราะงั้น ฉันกับนายจะมาเจอกันในครั้งที่ 3 โคดี้โรสเจอกับเซธโรลินใน Hell in a Cell เซธโรลินโผล่มาที่หน้าจอนะครับ <laughs> ฮ่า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  นายอยู่นี่เองคุณฝันร้าย ให้ฉันพูดให้เข้าใจง่ายๆหน่อยนะ นายพยายามที่จะแย่งสปอตไลท์ไปจากฉันใน WrestleMania โกงฉันใน WrestleMania Backlash นั่นก็ยังไม่พอสำหรับนายใช่ไหมล่ะ และตอนนี้เนี่ยนายต้องการท้าทายเซธโรลินคนนี้อีกครั้งอย่างนั้นเหรอ แถมครั้งนี้เนี่ยเป็นใน Hell in a Cell ซะด้วย โคดี้ นายนี่โง่กว่าที่เห็นเยอะเลย การท้าทายฉันใน Hell in a Cell เนี่ย มันเป็นความคิดที่ผิดพลาดสำหรับนาย เพราะฉันทำให้ทุกคนที่เข้ามาในกรงกับฉันเนี่ยจะต้องทุกข์ทรมาน ฉันจะทำให้นายเนี่ยตกนรกทั้งเป็น เพราะฉะนั้นฉันรับคำท้าของนาย โคดี้โรสบอกว่างั้นเจอกันในนรก ตัดภาพมาคู่ 6 นะครับ Ezekiel เจอกับแชดเกเบิล ตัวแมตช์ไม่แย่เลยครับ ทั้ง 2 คนทำได้ดี ส่วน KO ที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยก็ปั่นเรื่องราวได้อย่างดีนะครับแชดเกเบิลยังเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ส่วนในด้านของ Ezekiel เนี่ยก็ยังคงปล้ำได้อย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็ว ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตอนจบเนี่ย Ezekiel รวบกดเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่เลซี่อีแวนนะครับ เลซี่อีแวนบอกว่า ก่อนจะพูดอะไรเนี่ยฉันขอขอบคุณทหารหญิงทุกคนที่เสียสละปกป้องประเทศชาติของพวกเรา ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาด้วย ฉันอยากจะขอบคุณทุกคนที่ต้อนรับฉันอย่างดีเยี่ยม ฉันอยากจะกลับมาที่นี่เพื่อให้ลูกของฉันเนี่ยเห็นว่าฉันสามารถเป็นคนที่ยอดเยี่ยมได้เหมือนกัน ฉันสามารถมาที่นี่และเอาชนะผู้หญิงทุกคนได้ ผู้หญิงทุกคนหลังฉากนั่นรู้ดีอยู่แก่ใจว่าไม่มีใครยอดเยี่ยมไปกว่าเลซี่อีแวนคนนี้ ตัดภาพมาคู่ 7 นะครับอาสุกะเจอกับเบกกี้ลินนะฮะ ตัวแมตช์ค่อนข้างดีครับทุกคนอาจจะไม่ได้มีท่าว้าวๆสักเท่าไหร่แหละ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ จังหวะไม่ได้มีพลาดอะไร ตัวแมตช์ก็ดำเนินไปเรื่อยๆ ไม่ได้เฉื่อยสักเท่าไหร่นะครับ ก็มีความเร็วที่ค่อนข้างดีแหละ การพลิกกลับไปกลับมาค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับ ตอนจบก็ถือว่าทำได้ดีเลย ตอนจบเนี่ยอสุกะพ่นพิษใส่หน้าเบกกี้นะฮะ ก่อนจะเตะก้านคอแล้วกดนับ 3 เอาชนะไปได้ กลายเป็นผู้ท้าชิงอันดับ 1 กับเบียนก้าแบแล สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนเหตุการณ์แรกนะครับพ่อลูกมิสเตริโอเนี่ยออกมาช่วยมุตฟาอาลีเหตุการณ์ที่2ครับลิฟมอร์แกนเข้าร่วมกับ AJ Styles แล้วก็ฟินบาเลอร์นะครับเหตุการณ์ที่3โคดี้โรสเจอกับเซธโรลินใน Hell in the Cell นะครับเหตุการณ์ที่4อาซึกะกลายเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ Raw Women Champion อันดับหนึ่งใน Hell in the Cell นะครับสรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน แมตช์แบบกรงเหล็กครับบ๊อบบี้แลชลีย์เจอกับโอโมสบ๊อบบี้แลชลีย์สามารถเอาชนะไปได้ครับคู่ที่2เวียมาฮาวเจอมุตฟาอาลีนะครับเวียมาฮาวสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่3ลิดเดิลเจอจิมมี่อูโซนะครับจิมมี่อูโซสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่4 AJ Styles ฟินบาเลอร์นะครับเจอกับลอสโลโตริออสนะครับ AJ Styles กับฟินบาเลอร์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่5ครับอเล็กซาบีทเจอกับซอนยาดิเวลอเล็กซาบีทเอาชนะไปได้คู่ที่6อีซีเคียวเจอแชทเกเบิลนะครับอีซีเคียวสามารถเอาชนะไปได้และคู่ที่7ครับอาซึกะเจอกับเบกกี้ลินอาซึกะสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างธรรมดานะครับทุกคนคือมันเรียบๆไปหมดไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นขึ้นมานะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยอาลีเองก็ดูดีนะแต่ว่าด้วยเนื้อหาของแมตช์มันทำให้เจ้าตัวไม่ได้โชว์ความสามารถสักเท่าไหร่นะครับคือ แบบ ขึ้นมากำลังจะดีๆคนดูจะกำลังจะเชียร์อะไรเงี้ยก็โดนตัดบทซะอย่างนั้นนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรสักเท่าไหร่นะครับส่วนในด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยในสัปดาห์นี้ ควรจะเริ่มด้วยข่าวของเนโอมิกับซาชาแบงค์นะครับคือตอนนี้เนี่ยทั้งคู่คืนแชมป์แท็กทีมให้กับ WWE นะครับแล้วก็ walk out ออกไป ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่พอใจกับบทบาทที่ได้รับนะครับแล้วก็ไม่ต้องการร่วมงานกับนักมวยปล้ำที่จะต้องเจอกันในอนาคตนะครับซึ่ง เหตุการณ์นี้เนี่ยก็สร้างความตกตะลึงแล้วก็ทุกคนเนี่ยตื่นตกใจกับข่าวนี้มากๆนะครับเพราะว่าการ walk out ของ WWE เนี่ยเกิดขึ้นน้อยครั้งมากนะครับและครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับนักมวยปล้ำถึง2คนเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะส่วนในด้านของ Raw สัปดาห์นี้เนี่ยก็มีเรื่องของ Bobby Lashley กับ Omos แหละนะครับ คราวนี้เนี่ยทั้งคู่ใช้กรงเหล็กในการยืดเนื้อเรื่องออกไปทุกคน มันถึงเวลานี้แล้วเหรอวะมันถึงเวลาที่เราจะต้องใช้กรงเหล็กเพื่อยืดเนื้อเรื่องออกไปแล้วเหรอแถมผลออกมามันก็ค่อนข้างที่จะดูแย่มากๆทุกคนคือ เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยอยากให้โอโมสดูทรงพลังอะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไม่อยากให้บ๊อบบี้แลชลีย์แพ้นะครับคือถ้าจะให้โอโมสแข็งแกร่งไปเลยอะแลชลีย์มันก็ต้องแพ้ไงแต่เขาก็ไม่อยากให้แลชลีย์มันแพ้ด้วยเหตุผลที่มันขัดกันอะมันก็เลยกลายเป็นความ bullshit ออกมานะครับก็คือ โยนบ๊อบบี้แลชลีย์ทะลุกรงเหล็กออกไปเลยโอโมสแม่งจะได้ดูแข็งแกร่งแต่ว่าแลชลีย์ที่กระเด็นออกไปเนี่ยก็ขาแตะพื้นแล้วก็ชนะไปเลย จะได้ไม่แพ้ เรารู้สึกว่าแบบไม่เอาน่ามันไม่ได้นะแบบนี้อ่ะมันดูไม่มีเหตุผลเท่าไหร่คือถ้าอยากจะให้โอโมสเก่งใช่ไหมครับก็ให้แซดดิกอเล็กซานเดอร์ที่เข้ามาทำอะไรสักอย่างให้บ๊อบบี้แลชลีย์เสียเปรียบแล้วก็ให้โอโมสเนี่ยก้าวออกไปจากกรงแบบเท่ๆนะครับแลชลีย์ก็ดูไม่อ่อนแอหรอกนะในขณะที่โดน MVP เอาไม้แทงตาโดนโอโมสกระทืบโดนแซดดิกอเล็กซานเดอร์ปีนกรงเข้ามากระทืบมันแพ้มันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนึกออกไหมแถมบ๊อบบี้แลชลีย์เองก็อาจจะได้ดู face แบบเป็น face จ๋าๆเป็นพระเอกจ๋าๆไปเลยคนดูจะได้เชียร์ได้อย่างเต็มที่อันนี้มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งนึกออกปะแล้วก็ไม่รู้ว่าอ้าวสรุปแลชลีย์ชนะแล้วกูจะต้องเชียร์ต่อไหมแล้วจะยังไงต่อนึกออกไหมครับ ในทรงแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวก็กลายเป็นว่าครั้งหน้าครับสัปดาห์หน้าจะมีการ Almighty Challenge หรือก็คือ Bobby Lashley เนี่ยจะออกมาท้าทายซึ่งเราก็รู้สึกว่า ก็ยืดเนื้อเรื่องออกไปโดยที่ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่เรารู้สึกว่าอ่ะ อย่างที่บอกไปนะครับเซดริกอเล็กซานเดอร์เข้ามาแล้วก็โอโมสออกไปได้บ๊อบบี้แลชลีย์ก็ออกมาโวยได้ว่าแบบเฮ้ยเนี่ยฉันแพ้เพราะว่าพวกนายเนี่ยยกพวกกันเข้ามาขนาดมีกรงเหล็กนะมึงยังปีนเข้ามาได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมาจัดการกันตัวตัวอ่ะแล้วก็หาเรื่องให้ MVP กับเซดริกอเล็กซานเดอร์โดนแบนออกจากข้างสนามก็อ่ะมาสู้กับโอโมส1-1ชนะอีกรอบหรืออะไรก็ว่าไปอันนี้เนื้อเรื่องมันก้ำก้าวกึ่งกึ่งมันดูงงๆไปสักหน่อยนะครับส่วนในด้านของมุตฟาอาลีเนี่ย หลังจากดูเนื้อเรื่องของเขาจบแล้วเนี่ยคำถามในหัวผมก็คือว่า แล้วแชมป้าหายไปไหนวะ คือแชมป้าออกมารอบทำร้าย2สัปดาห์ออกมาทุบแล้วก็ยืนเท่ๆแล้วก็เจอกันงงๆ1รอบแล้วก็แยกย้ายเลยอย่างเงี้ย แล้วเอาคนที่เข้ามาแทนก็คือเวียมาฮานเว้ยซึ่งแบบเอานักมวยปล้ำชั้นยอด character โคตรดีออกไปอ่ะและเอาคนที่ปล้ำไม่เป็นมาแทนที่ แล้วก็เอามากระทืบนักมวยปล้ำชั้นยอดอีกคนหนึ่งถามจริง รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันค่อนข้างที่จะพัวพันเละเทะกันไปหมดทุกคนคือเอาเนื้อเรื่องหนึ่งมาเหยียบอีกเนื้อเรื่องหนึ่งจนมันเกิดความสับสนวุ่นวายอะครับตอนนี้เนี่ยสองพ่อลูกกลับมาแล้วนะครับตระกูลมิสเตริโอกลับมาแล้วก็น่าจะมาเจอกับเวียนมาฮานแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวียโดน เวียทำร้ายโดมินิกนะครับจนเข้าโรงพยาบาลไปแต่ประเด็นก็คือว่า ก็ไม่ต้องเอามาเหยียบเนื้อเรื่องของอาลีก็ได้ไง คือเอาเวียมาฮานกระทืบนักมวยปล้ำ no name อีกสักคนน่ะจะจับฟาดโต๊ะอ่ะเลเมซิโอมึงก็ออกมาแล้วมึงก็สู้กันไป จะเอาเวียมากระทืบมุตฟาอาลีทำไม นึกออกไหมครับเราก็รู้สึกว่าอ้าวมุตฟาอาลีก็แทนที่จะเจอกับแชมป้าแทนแล้วก็มีเทียรี่อยู่ข้างล่างคอยกวนโอ้ยนู่นนี่นั่นมันก็เลย งงไปหมดนะครับเรารู้สึกว่าอ้าวมันจะเอามาลากทับกันทำไมวะจากอาลีที่คนดูลุ้นๆว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นกลายเป็นว่าโดนคนอื่นเหยียบหัวขึ้นไปอีกอาลีก็ drop ลงมานะครับก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดาย แล้วตอนนี้เนี่ยพอเหมือนกับว่าทีมงานเห็นว่ามีคนพูดถึง Judgment Day เยอะนะครับ แม่งก็ฉวยโอกาสเอานักมวยปล้ำมากองกองรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆไปสักเยอะนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งแบบ The Miz Theory นะครับเวียมาฮานแชมป้ารวมกลุ่มกัน 1 กลุ่มแล้วนะครับ เอามายำรวมกันพิเศษใส่ไข่ดาว และอีกกลุ่มหนึ่งก็มีเควินโอเว่นกับ Alpha Academy ที่เอามารวมกันแบบงงๆเพื่อหาผลทดสอบอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มี AJ Styles Finn Balor Liv Morgan เอามารวมกัน โอเคนะครับ คือกลุ่มแม่งเริ่มเยอะเกินไปแล้ว นอกจากจะหาที่ลงไม่ได้แล้วเนี่ย แม่งยังดำเนินเนื้อเรื่องยากอีกต่างหากนะครับ คือกลุ่มของ AJ อ่ะโอเค เพราะว่าโจทย์มันเท่ากันไง AJ ฟิน ลิฟมอร์แกน เจอกับเอชเดเมียนพีทแล้วก็เลียริปลีย์มึงก็เป็นอลีกันมาก่อน อ่ะ รวมกลุ่ม อ่ะ ยกแก๊งไปตีกันก็จบ แต่ว่ากลุ่มของ The Miz Theory อย่างเงี้ยนะครับ มีอ่ะเวียแชมป้าอาจจะแวบๆเข้ามานะครับ คืออาลีมึงมีคนเดียวไง มีมุตฟาอาลีคนเดียว มันไม่ balance อะนึกออกไหม The Miz ออกมาเป็นกรรมการพิเศษ 2 สัปดาห์แล้ว เดี๋ยวเผลอๆสัปดาห์หน้าแม่งก็เป็นกรรมการเหมือนเดิม แล้วก็ ในที่สุดอาลีก็จะชนะได้ด้วยอะไรสักอย่างงงๆอ่ะนึกออกปะแต่ว่ามึงมีอาลีคนเดียวอ่ะและอีกกลุ่มหนึ่งมีอยู่ 4-5 คน เหมือนกับเควินโอเว่นแล้วก็ Alpha Academy ที่มีกันอยู่ 3 คนแล้วก็สู้อยู่กับ Ezekiel คนเดียว นึกออกปะแม่งก็จะเป็นแบบความ balance อยู่ตรงไหน เอาคนนักมวยปล้ำเก่งๆ 4-5 คนไปรวมกลุ่มกัน แล้วก็เอามาตีกับนักมวยปล้ำคนเดียว ตอนนี้ด้วยความที่ RK-Bro แม่งไปตีกับ The Uso Street Profit แม่งก็ว่างงานนึกออกไหมก็ไม่รู้จะทำอะไร เดอเดอดาดาสัปดาห์นี้ก็ไม่ได้โผล่มา Alpha Academy ก็แทนที่จะอ่ะเอาไปสู้กับ Street Profit หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็เอามารวมกับ Kevin Owens แล้วก็มาเป็นบททดสอบโง่ๆแยกกันปล้ำเดียวๆ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะมันยังไงวะ ถึงแม้เราจะมองในภาพแบบใกล้ๆว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องมันต่างกันนะอ่ะไอ้นั่นกลุ่ม The Miz หาเรื่องอาลีนะอ่ะเควินโอเว่นพิสูจน์ทราบความจริงอะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าสุดท้ายมันคือรูปแบบเดียวกันน่ะ มันคือหลายคนกระทืบคนคนเดียว นึกออกไหมครับ ไอ้พวกที่เป็นจำนวนเท่ากันเนี่ย มันก็จบเรื่องราวของมันก็สมเหตุสมผลดีนะครับ ถึงแม้ AJ Finn แล้วก็ Liv Morgan มันจะดูไม่ได้เทียบเท่ากับ Judgment Day อะแต่ว่าอย่างน้อยจำนวนคนมันก็เท่ากัน แต่ว่าในกลุ่มของ The Miz กับ อาลีแล้วก็กลุ่มของ KO กับ Ezekiel เนี่ย ความ balance มันไม่มีอะทุกคน แล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติม คือมึงก็จะออกมาโกงเขา แล้วก็จบอีเวนต์ไปอีกหนึ่ง segment แล้วก็ไปเจอกันสัปดาห์หน้า นึกออกไหมครับ อย่างของเควินโอเว่นกับ Alpha Academy เนี่ย อย่างน้อยมันยังมีเรื่องของแบบผลทดสอบ นู่นนี่นั่น แม่งกลายเป็น barbecue sauce อะไรก็ไม่รู้สัปดาห์นี้นะครับ คือมันค่อนข้าง อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเนื้อเรื่องนี้มันน่าสนใจสำหรับผม ซึ่งผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะ แต่ผมรู้สึกว่าการจัดกลุ่มนักมวยปล้ำที่มันเป็นเยอะๆแบบนี้มากเกินไปเรารู้สึกว่ามันเป็นผลเสียว่ะ มันไม่ได้ทำให้ใครมี spot โดดเด่นขึ้นมาเลยอะแม่งแค่เหมือนแบบไม่มีที่ลงแล้วก็เอาไปกองๆกันไว้เฉยๆนะครับ ส่วนในด้าน Riddle เนี่ย แรนดี้ออตันน่าจะขี้เกียจมานะวันนี้ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มีแมตช์นะครับ แล้วก็ไม่ได้ต้องพูด promo อะไร ก็เลยคิดว่าน่าจะนอนอยู่บ้านแหละนะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่าต่อให้เขาไม่มาปล้ำครับ นอนอยู่บ้านเขาก็จะได้เงินเหมือนกับมาปล้ำอยู่ดี ก็เลยเลือกนอนอยู่บ้านน่าจะสบายใจกว่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เราไปชิงแชมป์ใน SmackDown ทีเดียวเลย หลายๆคนก็คาดว่าทีมของ RK-Bro จะแตกในศึกนี้นะครับ หรือว่าเสียแชมป์หรือว่าอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าน่าจะยัง เพราะว่า WWE มีข่าวออกมาว่าเขาจะไม่รวมแชมป์ มันน่าจะแพ้ DQ โรมันเรนอาจจะมา spear ใส่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่น่าจะรวมแชมป์ โดยถ้ายังไม่รวมแชมป์เนี่ย นั่นก็หมายความว่า RK-Bro ก็น่าจะยังไม่แตกกันในแมตช์นี้ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะครับ ส่วนของ Alexa Bliss เนี่ยค่อนข้างงงกับสเกลพลังนางนิดนึงว่ะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมาถึงถีบใส่ไม่กี่ท่ากระโดดAlexa Twist Beat อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้วโทษทีนะครับ ก็เอาชนะไปเลย สัปดาห์นี้มาโดนกระทืบยับ ยับแบบยับจริงทุกคน Alexa Bliss สู้ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้สู้กลับเลยสักนิดเดียว แล้วมาตอนสุดท้ายเตะท้อง DDT ทีเดียวชนะไปเลย คือ เฮ้ย มันท่า DDT มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าฟอร์มยังไม่กลับมาหรือเปล่า หรือว่าแบบไม่ได้ปล้ำนานมันก็เลยงองงแงงแงยังไงยังไงอยู่อะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าแม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่างอาซึกะเองก็ไม่ได้ปล้ำนานกลับมาปล้ำเฮ้ยมันก็ยังสนุกนึกออกไหมครับ ส่วนในด้านของซอนยาดีเวลเองอะเนื้อเรื่องมันก็งงๆ หลังจากโดนไล่ออกจาก WWE Official ก็มาเป็นเหลือเป็นนักมวยปล้ำอย่างเดียวใช่ไหมครับ สัปดาห์นี้แพ้ง่ายๆ ก็ไม่พอใจทะเลาะกับกรรมการน้องแนงน้องแนงน้องแนงแล้วก็เดินกลับหลังฉากไป คือเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เหมือนพยายามยัดเนื้อเรื่องเข้ามาเยอะเกินไปอ่ะพอไม่มีที่ลงหรือว่างงๆก็ข้ามๆแม่งไปนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันไม่ชัดเจน มันก็ไม่มีอะไรที่จะน่าสนใจนึกออกใช่ไหมครับ ในด้านของโคดี้โรดกับเซธโรลินสาธุคุณขอให้เป็นครั้งสุดท้ายนะ ซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแหละนะครับ เจอกันใน Hell in the Cell ถ้ามึงจะไปต่อกันในศึกธรรมดาอีกก็ไม่ต้องพูดแล้วนะ กูก็ไม่ดูแล้วเอาจริง <laughs> แต่ผมมองว่าแมตช์นี้เนี่ยอาจจะพอคาดหวังได้นะทุกคน เพราะว่า ทั้งสองคนสู้กันแบบปกติมาแล้ว 2 รอบนะครับ แล้วผมคิดว่าโคดี้โรสเนี่ยน่าจะต้องการโชว์ความดุเดือดเพื่อเรียกคะแนนจากคนดูทุกคน คือ ปล้ำธรรมดามา 3-4 แมตช์แล้วตอนนี้พี่โคดี้เนี่ยนะครับ ก็ใน Hell in the Cell เนี่ยเราว่าแม่งจะต้องมีโต๊ะแหละ แม่งจะต้องมีบันไดมีเก้าอี้ นะครับ คือมันจะต้องมีอะไรที่ เจ็บตัวนะฮะ เราคิดว่ามันน่าจะมีการลงทุนใน Hell in the Cell แน่นอนแหละนะครับ ส่วนในด้านของเซตเองก็เจ้าตัวเป็นคนลงทุนอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เจอกับเอชในรอบที่แล้วก็ซัดกันยับเลย Steal the Show ในค่ำคืนนั้นไปนะครับ ก็เลยคิดว่าคู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจ เพราะว่าทั้งคู่เป็นนักมวยปล้ำที่กล้าได้กล้าเสียกล้าเจ็บ และถ้าอยากให้มันแมตช์ออกมาดีเนี่ยผมคิดว่าโคดี้โรสน่าจะทำแมตช์นี้ออกมาอย่างเต็มที่แน่ๆนะครับ เพื่อเรียกเสียงเชียร์จากคนดูแล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวของเขาเองนะ ในการปล้ำศึกพิเศษใน Hell in the Cell นะครับ ส่วนคู่เอกเนี่ย ผมชอบนะทุกคนไม่ได้ชอบเนื้อเรื่องนะ แต่ว่าชอบตอนจบของแมตช์ คือมันเป็นช็อตที่คาดไม่ถึงเว้ย ซึ่งดีมากๆนะครับ การพ่นพิษของอาสึกะมันทำให้คนดูว้าวมาก เพราะมันเหนือความคาดหมายเว้ยไม่มีใครคิดว่าแม่งจะเกิดขึ้นมานึกออกปะทุกคนคิดว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยว เบียนก้าแบแลแม่งก็ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวแม่งก็สามเศร้า หรือว่าอ่ะเบกกี้ลินแม่งหยิบโล่มาแล้วกำลังจะหวดเดี๋ยวโดนแล้วแพ้แน่ๆเบกกี้ลินไปชิงแชมป์2คน อยู่ดีๆอาสึกะแม่งพ่นพิษออกมาพวดเข้าให้เต็มปากเต็มคำแล้วก็เตะก้านคอเข้าไป ทุกคนแม่งแบบเฮ้ยพิษว่ะพ่นกระจายเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยคือ อาสึกะพ่นออกมาได้ดีมากทุกคน แม่งกระจายจริง แม่งเยอะจริง แม่งเขียวไปหมดอะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยการพ่นแบบนี้แม่งสมบูรณ์แบบ มันก็เลยทำให้ทุกคนว้าวนึกออกไหมครับ ทุกคนคิดถึงวันที่ทาจิริพ่นอะ ทุกคนแม่งก็แบบโอ้โคตรดีสวย ทุกคน happy มากๆนะครับ แล้วไอตอนจบแบบนี้มันก็ส่งเสริมให้ตอนที่อาสึกะชนะ คนดูเชียร์แบบ cheer up มากๆนะครับ เพราะว่า มันจบได้อย่างดีอะนะครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยบางทีอะ ไอเดียในแมตช์แม่งก็ดีเหมือนกันนะครับแต่เรารู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันแม่งๆแหละ ที่สำคัญก็คือผมแม่งไม่ค่อยชอบตอนอาสึกะมาพูดอะ เวลาอาสึกะ promo เนี่ย character ของเขาจะเป็นบ้าๆ ก็จะแบบเฮ้ยแม่งเป็นนักมวยปล้ำขี้แยงเงี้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 เฮ้ยอาสึกะจะออกไปกระทืบมันเอง คือแบบเป็นอะไร นึกออกป่ะ เราเข้าใจว่า character ของเขาเป็นแบบนั้น แต่โดยส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันน่ารำคาญ เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น face อะเรารู้สึกว่าแบบ อะไร เป็นอะไรคายลิ้นก่อนไหม แล้วแบบ แอบหงุดหงิด ทุกครั้งที่อาสึกะพูดนะครับ บางทีผมก็จะไม่แปลเลย เพราะว่าคำพูดของอาสึกะแม่งก็จะแบบไม่มีใครแพ้แบบอาสึกะแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออช่างมึงแล้วกัน นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวคิดว่าโอเค ตอนจบยอดเยี่ยมประทับใจ อันนี้ประทับใจจริงนะครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ Raw นะฮะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ